มีลูกค้ากระซิบอยากให้ซอรีวิวพอแบบลายตัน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 หนักแบบ 2 บาทดูบ้าง วันนี้ก็เลยจับ 10 ลายนะคะมาให้ชมกันค่ะ ลายแรกลายที่กำลังฮิตของร้านเราเลยค่ะลายห่วงคู่ เอาลูกค้าดูตรงนี้ค่ะ ความยืดหยุ่นคือถือว่าดีเลิศติดคอได้เลยจ้ะลายต่อไปลายที่สองลายนี้เขาเรียกว่าซีตรองตรองยังไงเหมือนโลโก้ซีตรองเลยค่ะ มีความยืดหยุ่นมากเหมือนสี่เสาอารมณ์เหมือนเบนซ์แต่มีความยืดหยุ่นกว่ามากติดคอได้อีกเส้นหนึ่งแบบยาวๆแบบไม่ต้องถอดกันเลยค่ะก็ไปดูลายต่อไปค่ะลายที่3กระดูกงูแน่ก็ไม่เคยชำแหละเอามาดูนะคะว่างูลายมันเป็นกระดูกหน้าตาอย่างไร เรียกกันมาว่าเป็นทรงแบบกลมๆลายถักที่มีความแน่นแน่นตันกว่าลายกระดูกมังกรและลายเบนมาก ใส่ติดคอลายตันแบบนี้ซอถือว่าแน่นหนาไม่มีปัญหาแน่นอนความยืดหยุ่นอาจจะไม่ดีเท่ากับ2ลายแรกพูดถึงความแน่นไม่แพ้กันค่ะลายต่อไป6เสาตันลายนี้พูดเลยว่าถี่ละเอียดยิบไม่มีแม้แต่ช่องไฟแล้วลื่นคอเป็นทรงกลมความยืดหยุ่นทิ้งตัวค่อนข้างโอเค ลายแน่นอีกลายหนึ่งที่แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะคอได้แบบยาวๆลายต่อไปใส่สร้อยคอแล้วรู้สึกระคายเคืองผิวนะคะลองเปลี่ยนมาดูลายนี้ค่ะ ความลื่น smooth as silk มากลื่น smooth as silk คือมีความลื่นจริงๆ ใส่แล้วลื่นคอกับลายปล้องอ้อยนะคะ ความตันซอซูม ซูม ซูมให้ดูแบบขนาดนี้เลยค่ะห่วงแบบติดกันนะคะแน่นหนาใส่ทน ยืดหยุ่นดี ติดทนนานหมายถึงว่าไม่มีขาดจากกันนะคะ อีกลายหนึ่งค่ะสายสอดไส้แล้วว่าหิวจังเลยจ้าไม่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนลายหวายนะคะ ที่สอดไส้แล้วมีเม็ดทองคาดอีกชั้นหนึ่งเรียกว่าล็อกสองชั้นเลยจ้ะไส้คาราเมลมากนี่ยืดหยุ่นดีมาก เช่นเดียวกันเป็นลายตันที่ซอฟก็ขอแนะนำเลยนะคะได้สร้อยคอที่ดูเหมือนเม็ดทองทั้งเส้นก็ต้องเป็นลายนี้แหละและลายที่ยอดฮิตตลอดกาลนานว่าจะรุ่นไหนก็ต้องรู้จักลายนี้โคดกิจตันตันแบบตันจริงๆ ไม่มีช่องไฟในการต่อเลยจ้ะไอ้นี้แม้ว่าจะดูแข็งนะคะ แต่พอใส่ไปเรื่อยๆ เขาก็จะทิ้งตัวและดูดีขึ้น ก็จะนิ่มขึ้นจ้า ก็เป็นลายตันมากมากอีกลายหนึ่งที่ซอก็แนะนำให้ใส่กันค่ะ มากจริงๆ อีกลายหนึ่งค่ะอัพเมฆถือว่าเป็นลายโซ่นะคะ ที่ซอเคยมา modify ประดับเพชรแท้มาแล้วที่ชอบแบบทองล้วนๆนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายตันที่มีความยืดหยุ่นทิ้งตัวดีใส่แล้วบ่มีปัญหาอะอย่างเด้อน้ำหนัก 2 บาทที่สามารถทำได้ยาวแบบสวมคอได้แบบชิลๆถือว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ และลายนี้ลายโซ่ เรือตันลายที่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิงหรือว่าเพศไหนใส่ก็ดูดี เพราะเป็นแบบยูนิเซ็กและที่สำคัญนะคะ ห้อยพระได้หลายองค์จะห้อยองค์ไหนใส่ไปเลยค่ะ ลายตันที่ขายดิบขายดีติด1 ใน 5 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นลายสากล คุณผู้หญิงนะคะ หรือคุณผู้ชายบางท่านอยากใส่ลายที่เป็นสไตล์แบบโบ ดูเหมือนก็ไม่ใช่โบนะคะ แต่ว่ามันเป็นลายที่สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิงและโครงสร้างของตัวเรือนั้นเป็นแบบตันมากๆ เช่นเดียวกับโซ่เรือยืดหยุ่นดีทิ้งตัวดีลายนี้ซอก็ขอแนะนำค่ะว่าทุกลายที่ซอคัดมาให้ 10 ลายนี้ใส่ติดคอใส่นอน ใส่ว่ายน้ำใส่วิ่งมาราธอนกินข้าวใส่บุฟเฟ่ไปเที่ยวไหนใส่ไปที่ไหนใจว่าแน่นตันตลอดกาลส่งต่อได้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยจ้ะ